เอาแต่เรานี่กินเด็กได้ไหมเหรอ
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยไม่ได้ เครื่องที่จอดอย่างเงี้ยไม่ได้
น้ำไม่ออก
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ย กรณีอย่างเงี้ยไม่ได้พี่ต้องถอดกระบอกออกมา
น้ำไม่ออก แล้วก็
ถอดกระบอกตัวนี้ออกมาเพื่อจะเอาปูนออกก่อนแล้วเจาะใหม่ถ้าปูนมันคานะถ้า
มันคา
อ๋อน้ำไม่ไหลน้ำไม่ไหลแล้ว
น้ำไม่ออกใช่ครับ น้ำไม่ไหลต้องเอาปูน
อ๋อก็ต้องหาเหล็ก
ใช่
ไว้แทงไว้
ไว้
ใช่ใช่ไว้แทงครับหาเหล็กไว้แทง
นั่นมัน อ๋อเนี่ยมันมีประแจ
ไอ้ประแจนี่ให้ปะเนี่ย
ไม่ครับแต่คอม้าพี่ต้องซื้อเอาเอง คอม้าผมติดไม้เลย
แกเบอร์อะไร
50อ่ะ ให้ประแจนี่2ตัวก็จบแล้ว
แกเบอร์อะไร
50ป่ะ
46 46อะไร36พี่เอาเครื่องขึ้น เบอร์อะไร ขึ้น
เด็กแกนก็ให้ด้วยเหรอ36อันนี้ผมปั่น
อันนั้นไม่รู้
เดี๋ยวเอาเหล็กแทงพี่เอาไปเลยแต่ค
ไหนก็ติดมันแล้วก็เอาไว้เลย
อม้าให้ไม่ได้นะ เนี่ยพี่ต้องแทงเอาปูนออกก่อน แล้วเจาะใหม่
โอเคไหมจ่า
ไม่ต้องขันครับเดี๋ยวเจาะมันแน่นเองพี่เจาะแน่นเองใช่แต่ตอนออกพี่ต้องขันออก
นี้ไม่ต้องครับเดี๋ยวต่อแน่นเลยใช่ไหมครับ
เปิด
เปิดน้ำ
น้ำก่อนครับ
ไหนละ
ครับ เนี่ย
ตันแล้ว
ใช่พี่ต้องแทงขึ้น
ตันอีกแล้วนะ
ใช่ปูนมันเข้าไปคา
ทะลุแล้ว
ทะลุอย่างครับแต่ปูนมันเข้าไปคา
ทะลุแล้วด้วยแต่ปูนมันคาด้วยใช่ไหมน้ำเลยไม่ไหล
ใช่คาแล้วใช่ต้องออก แล้วต้องออกอีกรอบ
เอาประแจนะ เจาะแค่นี้ปูนอีกเจาะแค่นี้ปูนอีก ต้อง เจาะยกเจาะยก
ใช่ต้องเจาะแล้วยกเจาะยกขึ้น ยกขึ้นขึ้นลงขึ้นลงบ่อยๆมันจะได้ไม่ต้องตัน
ถ้าไม่งั้นตันบ่อย
ใช่ครับ
ถ้าไม่งั้นจะตัดเยอะต้องเจาะแล้วก็ยกเจาะยกแล้วก็
เห็นไหมมันตันก้อนนิดเดียวมันก็ตันแล้ว
ไอตัวขานี่มันเลื่อนได้ไหมเลื่อนได้ไหมพี่
เลื่อนได้หมดครับผม
เล่นได้ครับขยับ
ปรับ
ปรับองศา
ใช่
ไอ้ยังตอบแค่ตรงนี้ใช่ตัวนั้นก็ตอบที่ก็คือตัวนั้น
เจาะปุ๊บก็ฝังตัวเดียว
นี่เอ็มอะไรเนี่ย
ฝังตัวนี้ตัวเดียว โอเคไหมครับ